สวัสดีค่ะ มากินข้าวเหนียวหมูย่างนะคะ อันนี้กินข้างนอกเราจะซักผ้า อันนี้เราแช่ผ้าเอาไว้นะคะ เอาประหยัดนะคะ ทุกครั้งเราผ้าห่มเราก็จะใส่เครื่องซักผ้านะคะ เราจะแช่ผ้าขาวเอาไว้นะคะ ดูบรรยากาศสิคะนี่ค่ะ มืดมืดครึ้มเลยนะ มาอีกแล้วนะคะ เราก็แบบที่จริงซักข้างล่างนะขี้เกียจลงไปข้างล่างนะคะ เวลาหิ้วผ้าต้องมาตากข้างบนนะคะ ไปกินข้าวเหนียวหมูย่างกันนะคะ อันนี้ผักนะคะ โหระพาที่บ้านนะคะ เนี่ยเด็ดมาแบบสดๆเลยค่ะ ขึ้นงามด้วย นี่นะคะ เห็นไหมคะ นู่นนะเลยนี่แล้วก็เป็นผักสดๆนะคะ เราจะมานั่งกินก่อนแล้วเราเดี๋ยวจะขยี้ผ้านะคะ วันนี้เรานั่งแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ กินแบบง่ายๆ ไม่ต้องใส่จานนะ ไม่ต้องใส่จานเลยค่ะ อันนี้กินข้าวเหนียวนะคะ ไม่มีพริกแล้วค่ะ เราก็เป็นข้าวเหนียวหมูย่างนะคะ หมูย่างก็ไม้ละห้าบาทนะคะ นี่นะคะ อืม อร่อยค่ะ ซักผ้าด้วย กินก่อนนะคะ ผักงามมาก อืม ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ท้องฟ้า แล้วก็มากิน อืม นี่หมูย่าง เอาแรงไว้ก่อน ลมพัดเย็นมากเลยหมูย่างไม้ละห้าบาท ชอบกินผักแบบนี้นะคะบำรุงนะคะอืมฝนมาทางนี้มืดเลย เมื่อเช้าตกปล่อยๆดูลมค่ะ พัดแรงมากต้นไม้มันจะขึ้นงามพอมีฝนนะ ท้องฟ้ามืดอีกแล้วนะคะ นะคะ โอ้ลมพัดจริงกินต่อไหมฟังข่าวไปด้วยนะข้างล่างเปิดข่าวดังชอบฟังอร่อยฟังเสียงนกนี่กินแบบนี้เลยนะคะอืออืมกินแบบบ้านๆค่ะลมพัดเย็น เนี่ยกินแบบนี้มีประโยชน์นะคะ มีผักด้วย เนี่ยห้าบาทข้าวเหนียวแค่นี้แหละอิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว อืมลมพัดแรงมาก อืมอร่อย อืมฝนตกแล้วนะคะ อืม ฝนตกผ้ายังไม่ทันซักเลย เนี่ยตกแรงได้ยินไหมคะนั่งท่ามกลางฝนตก กินหมูย่างข้าวเหนียว ซักผ้า เรามาซักข้างบนผ้าน้อยเราก็ไม่ได้ใส่เครื่องนะคะ อืมดูฝนตกไปด้วย ฟังเสียงฝนนะคะ มันมันท้องฟ้ามามืดแบบเนี้ย เสียงฝนดัง รองน้ำค่ะ ข้างบนซักได้นะคะ เรามีก๊อกนะคะซักผ้าแล้วว่าตากก็ตากเลยนะคะตากตากเลยค่ะ เนี่ยมองแบบนี้นะคะ บรรยากาศเห็นไหมคะลมพัดแรงดูดูตรงช่วงลมนะ อ่าเห็นไหมลมพัดขนาดเนี้ย ธงปลิวสวอยสวอยเลยค่ะ ฝนตก ท่ามกลางฝนตกมากินต่อค่ะ กินใบนิ่มโหระพา มือ มือไม้เปิดเปิดเหมือนกัน เพราะมันเหนียว เงียบแล้ว ฝนเงียบแล้วนะคะ นี่คือแบบเนี้ย เหลือกันก้าน อร่อยไม่ต้องบอกนะกินกินข้าวเหนียวเหมือนแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง อืม กินกับผัก เนี่ยไปตำลึงกำลังขึ้นแหละ บางครั้งเราต้องเด็ดเด็ดออกมากเยอะเกินไป ฝนจะตกแบบนี้แล้วค่ะเงียบแล้ว กินข้าวเหนียวกัน เราไม่ได้ออกจากถุง ซื้อมาหลายไม้แต่เราขึ้นมาสามไม้ อร่อยเดี๋ยวบอกใครนะคะ ดูธรรมชาติไปด้วย เนี่ย ปลอดสารพิษนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่อะไรนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำหมักค่ะ น้ำหมักเราเป็นถังๆเลยนะคะ ที่เห็นน้ำหมักตรงนู้นนะคะ ที่ถังไปในในกระป๋องนะคะน้ำหมักเอาไว้รดต้นไม้ แป๊บเดียวหมดแล้ว กินแบบบ้านๆไม่ต้องใส่จาน กินผักไปด้วยนะคะ จะได้มีวิตามินต่อร่างกาย ชมธรรมชาติไปด้วยบรรยากาศไปด้วย ชมบรรยากาศดีๆค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ ทำให้ร่างกายของเราดีและสดชื่นนะคะ แล้วก็นั่งกินไปด้วย ชมต้นไม้ ดอกไม้ไม่มีดูต้นไม้ มันก็จะได้ไม่เครียดนะคะ ไม่เครียดแล้วก็อร่อยนะคะคือแบบเนี้ย นะคะเห็นไหมคะหมูย่าง เหลือไม้เดียวแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะคะ